ใหม่กะทิขวดตราชาวเกาะเติมเต็มมนต์เสน่ห์อาหารไทย หัวใจแห่งความอร่อย ยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันจากอุ้ยอันโอสถ มีจำหน่ายตามร้านขายยาและร้านสะดวกซื้อทั่วไป เมจิกฟาร์มเฟรชน้ำผลไม้ผสมน้ำใบกัญชา อร่อย สดชื่น
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณพลอย
สวัสดีค่ะคุณปิง อรุณสวัสดิ์ยามเช้า ทักทายคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ได้เวลาของเนชั่นทันข่าวเช้าค่ะ พบกันวันนี้เช้าวันอังคารค่ะ 5 กรกฎาคม 2565 คุณผู้ชมอยู่กับเราสองคนเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยววันประเมศทวนิชค่ะ
ชัดทุกข่าวเช้าทุกวันนะครับตอนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการของเราที่กำลังรับชมตอนนี้ทั้งทางหน้าจอทีวีและทางออนไลน์ครับ
มีทุกประเด็นข่าวที่น่าสนใจให้คุณผู้ชมได้แสดงความคิดความเห็นกันนะคะ ทั้งใน Facebook คุณผู้ชมไปกดไลค์ก็ได้ สแกน QR Code ก็ได้ที่นี่ขึ้นมาแล้วเนชั่นทันข่าวนะคะ รวมไปถึงใน YouTube ค่ะ ไปกด Subscribe กันได้ด้วยเหมือนกัน ที่นี่ค่ะ Nation Live และอีกหนึ่งช่องทางค่ะ ฝากคุณผู้ชมติดตามเราเยอะๆ TikTok ของเรากับคุณผู้ชม search คำว่าเนชั่นทันข่าวเช้าขึ้นมาแบบนี้ ไปกดปุ่ม Follow หรือว่าปุ่มติดตามสีแดงๆนะคะ เรามีคลิปข่าวสั้นๆ อัปเดตให้คุณผู้ชม ไม่ตกเทรนด์ข่าวเป็นประจำทุกวันอย่างแน่นอนค่ะ
ยังไงฝากกันด้วยทุกช่องทางนะครับและเริ่มต้นรายการเช้านี้ฮะต้องเตือนกันหน่อยท่านผู้ชมฮะโดยเฉพาะคนที่อยู่ทางภาคใต้เนี่ยทางกรมอุตุเองก็มีประกาศออกมาทุกวัน
ใช่แล้วค่ะ
ตอนนี้ฝนก็แรงลมก็แรงคลื่นก็สูงนะฮะล่าสุดเห็นว่ามีเรืออับปางเลยใช่ไหมฮะ
ถูกต้องค่ะ เป็นเรือสินค้าที่ข้างในเนี่ยมีลูกเรืออยู่ 8 คนคุณผู้ชมแต่ปรากฏว่าถูกคลื่นซัด
ครับ
คลื่นเนี่ยสูงถึง 3 เมตรเลยนะคะ แน่นอนว่าพอถูกคลื่นซัดไปแบบนั้น เรือจมลงไปแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือลูกเรือต้องสละเรือ
ครับ
ต้องยอมลอยคออยู่กลางทะเล เดี๋ยวพาไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะ ลอยคออยู่กลางทะเลนานเท่าไหร่รู้ไหมคุณผู้ชม
เท่าไหร่ฮะ
กว่า 1 ชั่วโมงค่ะ
อุ้ย
คือสภาพที่เจ้าหน้าที่ไปเจอนี่คือหมดเรี่ยวหมดแรงกันแล้วนะคะ
ใช่ฮะ
เหน็ดเหนื่อยกันเลยนะคะ
เพราะอย่าลืมว่าคลื่นสูงมากนะฮะ
คลื่นสูงจริงๆค่ะนี่คือสภาพหลังจากที่เจ้าหน้าที่ลงไปให้ความช่วยเหลือ เหตุการณ์เกิดขึ้นกับเรือลำนี้ค่ะคุณผู้ชมเรือบรรทุกสินค้าอันดามันสมูทตี้เป็นเรือประมงดัดแปลงนะคะคือเรือลำนี้เนี่ยเคลื่อนที่ออกจากท่าเรือขนส่งยูนิตี้ปากน้ำกระบี่ตำบลสายไทยอำเภอเมืองกระบี่มุ่งหน้าไปยังเกาะพีพีตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองกระบี่ออกจากท่าเรือยูนิตี้เมื่อวานนี้ช่วงบ่ายประมาณบ่ายสองทีนี้มันมีเรื่องราวผิดปกติเกิดขึ้นคือขาดการติดต่อไปกับทางบริษัทตำแหน่งล่าสุดที่เช็คเจอเมื่อวานนี้เนี่ยสื่อสารกันครั้งสุดท้ายเนี่ยอยู่บริเวณทุ่นไฟลูกแรกจากปากร่องน้ำบริเวณ